สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ คุณพ่อโอเล่นะคะ ควงลูกชายนะคะ น้องงามโชค ซึ่งวันนี้น้องงามโชคมารับคุณพ่อนะคะ มารับคุณพ่อกลับบ้านเนาะแต่พอดีน้องงามโชคได้ข่าวว่า ป้าแก้วตาจะคลอดนะคะ ก็เลยบอกคุณพ่อว่า พ่อพ่อไปเยี่ยมป้าแก้วตาดีกว่า ไปให้กำลังใจป้าแก้วตากันนะครับ มากันแล้วค่ะ
ตบให้พ่อหยุด
แม่ม ยองยอง เออ โชโชค่อยๆงามค่อยๆ ตอนนี้พี่งามกับคุณพ่อนะคะ มาให้กำลังใจป้าแก้วตากันนะคะ หืมหืม ได้เปิด เราเบื่อแล้วอาบาไลมาไปดู มาแล้วค่ะพี่งาม พี่งามชวนพ่อมาเยี่ยมป้าแก้ว มาแล้ว ไปรับพ่อมาแล้วก็แวะมาหาป้าแก้วนะคะ โอ้โห โอ้โหป้าแก้วทุบปุ๊บปุ๊บใหญ่เลยดีใจ ดีใจใหญ่เลย โอ้โหโอ้โห โอ้ฉี่แตก ฉี่แตกเลย ฉี่แตกเลยนะคะแม่แม่ อืม
กำลังใจครับเต็มร้อย
สงวนลิขสิทธิ์แค่ครอบครัวเรานะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> มีครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวนะคะ
อันแถวบ้านมือเลขจะผ้าลูกใต้มาเลยครับ
อืม โอ้โหโอ้โหป้าแก้วโอ้โห ป้าแก้วเห็นหลานรักแล้วแล้วก็สามีด้วย เฮ้ยคือสิออกง่ายแล้วบัดนี้เนาะ อันผัวเล่ามาหาแล้วลูกหลานเล่าก็มาหา
บอกว่าอยากไปหาผัวก็เจ็บท้องก่อน มาเนาะมาให้กำลังใจเนาะ แม่แก้วตานะคะ คลอดลูกนะคะแม่แม่เนาะ
เราไปแอบที่ป่ากันไหมทุกคน ไปคลอดลูกที่ป่าไหม
ให้กำลังใจนะคะแม่แม่โอ้ยเนาะ ดีใจหลายค่ะ แม่แก้วว่ากำลังใจมาแล้วกำลังใจมาแล้วเด้อค่ะ
กำลังใจจากพ่อโอเล่นะคะ แล้วก็
กำลังใจมาแล้ว
น้องงามโชคนะคะ
กำลังใจมาเยอะเต็มเหนียวเลยค่ะแม่แม่
นี่ น้องงามโชคมาให้กำลังใจป้าแก้วนะคะ กับคุณพ่อเนาะนะคะ ซึ่งอาลาก็ไปรับคุณพ่อมานะคะ
ดูค่ะแม่แม่โอ้ยเนาะ กำลังใจเต็มล้นแล้วเด้อค่ะแม่แม่จ๋า
กำลังใจเต็มเหนียว
เต็มล้นแล้ว มีแรงแล้วทีนี้แม่แก้วมีแห้งแหละ คุณพ่อก็อยากเบิ้งคุณลูกที่ออกมาใหม่แหละ
อืม
อยากเบิ้งลูกคือกันเลยเด้อค่ะคุณพ่อ เนาะ
ป้าแก้วทางขาทำไม
ป้าแก้วว่าเอา
<laughs> ทางขาพร้อมคลอดหรือเปล่า
ให้คุณพ่อเบิ้งน้ำแหละ
อ๋อ
อยากให้พ่อโอเล อยู่น้ำเนาะ อยากให้พ่อเล่อยู่ด้วยเนาะค่ะ อยากให้พ่อเล่เห็นด้วยเนาะอยู่ด้วยให้เป็นกำลังใจ
อื ม ลุ้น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 
ลุ้นลุ้นเป็นจังไดพ่อล้วนไก่เลยยัง
ใจจะได้ ถูกเป่าเนาะ
ชกเป่า
ถูกเป่าลมเขาแล้ว
นั่นแหละ
พี่งามเป่าลมเข้าเหรอลูก
บอกว่าฟาวออกน้อง
เอาไปอัน
ไปบอกน้องให้ฟาวออก เป่าเป่าคาถาบอกน้องฟาวออกมา ฟาวออกมาเด้อน้องเอ้ยพี่ทาอยู่นี่
พี่งามโลลินนะ
ได้ไปเลยน้ำกัน
อือหือ
ฟาวออกมาเด้อคุณน้องเอ๋ย
ลงไงลงมาลงเป่าเข้า เออ
ไหนไหนดูพ่อจะบอกว่ามีระบบเนาะ
ฮะ
ไหน
โอ้โห โอ้โห
เบิ่งเบิ่งค่ะเนาะ
ดูดูพี่งาม พี่งามจับหางปลาด้วย
ให้กำลังใจเด้เนาะ
ดึงหาน้องบ่
<laughs> สงสัยจะจะดึงขาน้องออกมาแน่เลย
มามาออกมาเขาว่า เขาบอกว่าฟาวออกมา
อืม
ฟาวออกมาเขาว่า มาเล่นน้ำพีมา
ดูค่ะ มาดูพี่งามดูพี่งาม พี่งามจุ๊บป้าแก้วหรือยัง จุ๊บป้าแก้วหรือยังลูก โอ้ย จุ๊บป้าแก้วจ้า จุ๊บป้าแก้วค่ะเอ้ย
ใจเต็มที่เลย
ดูค่ะปูเป้ก็ไปกับพ่อนะคะ
เลยนะคะ
น้องงามโชคมาให้กำลังใจป้าแก้วนะคะถึงที่บ้านเลยเนาะ นะคะซึ่งน้องงามโชคไปรับคุณพ่อนะคะมาจากป่านะคะเพื่อที่จะ เข้าไปอยู่ที่บ้านของเรานะคะหลังจากที่ตกมันมานานเนาะเราก็ได้ปลดโซ่คุณพ่อเล่ไปอยู่ที่ป่านะคะ ไปอยู่ที่ป่าแล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะพ่อเล่ของเราโอเคแล้ว ก็เลยให้น้องงามโชคมารับพ่อเล่กลับบ้านนะคะ
ที่งานขึ้นจะกลับบ้าน
อืม
โควิดกลับบ้านก็แวะมาให้กำลังใจ
โอ้โห ฟังบอก
ทางนู้นดำปื้ดเลย
ตอนนี้น้องงามโชคแล้วก็พ่อโอเล่มาให้กำลังใจป้าแก้วนะคะเราก็ลุ้นๆกันเนาะว่าป้าแก้วจะคลอดลูกตอนไหนนะคะจะให้ตัวน้อยนะคะมาลืมตาดูโลกตอนไหนเนาะนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าแก้วของเรานะคะแล้วก็พ่อโอเล่นะคะครอบครัวพ่อโอเล่ของเรากันนะคะน้องงามโชคนะคะแล้วก็น้องงามตาแม่วาสนานะคะ โอ้ยดูคุณพ่อ คุณพ่อบอกว่างามงามหันไปนู่นก่อนเดี๋ยวจะอ้อนป้าแก้วก่อนเอ้ย อันผัวกับเมียเล่าอ้อนกันค่ะ เอ้ยเขาอ้อนกันใหญ่เลยนะคะ เธอเธอ นี่แม่วาดเขาไม่ได้อ้อนอย่างนี้นะป้าแก้ว อืมเอาแม่วาดเขายังไม่ได้อ้อนไงเพราะว่าพ่อเล่ตกมันอยู่ไง เออยังไม่ได้ออกจากหลักเนาะ
เขาหูเวลา
อืม
เขาหูเวลาเนาะ
เออเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรากันด้วยนะคะครอบครัวช้างป่านะคะ ซึ่งครอบครัวของเราก็เลี้ยงน้องช้างแบบธรรมชาตินะคะ โอ้ยงามเอ้ยงามโอ้ยดูพี่งาม พี่งามของเราอิจฉาอ่านป้าแก้วแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> อิจฉาตาร้อนแล้ว อิจฉาตาร้อนแล้วนะคะ
เจ้าเอ้ยแม่ว่าคอยแม่นห้องกี่แตกกี่เต็ดแล้วบ่
เออคือสีห้องหาอัน
ห้องหาลูกไส้เนาะลูกไส้หาย
ลูกชายแล้วล่ะบัดนี้ ลูกชายหายมาโดนเติบเนาะ
โอ้ไม่เกี่ยวนางออกเลยน่ะ พูดพูดไม่แก้วนางออก
เคยห้องจน ลูกไส้หายเนาะ ขนาดรถไถมายังเล่นสิได้เห็นตามรถไถกันเนาะ ตั้งด่าได้เลย
<laughs> คิดถึงลูกชายไงเขารักลูกเท่ากันเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าชายหรือหญิง รถไถมาปรับพื้นที่ร้องหาลูกชาย
อายุ
<laughs> เบียด ดึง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  ดึงพ่อใหญ่เลย
คุณโลบ่ ไม่บอก ไปไปหาอีหลาก่อนปะ
ไปป้าแก้วใจชื่นแล้ววะ
แกใจชื่นบ่นางยังบ่
ไปหาอีหลาก่อนเดี๋ยว
ป้าแก้วใจชื่นแล้ววะ
มีแห้งเลย
มาใหม่อีก
คนนี้จักหน่อยขอให้มันไข้มีแห้งเลยค่ะ
มื้อนี้มาให้กำลังใจแล้ว คือสิออกงานอยู่แล้วหรอวะ
<laughs>
ถ้าเขาสิบนาทีแล้วว่าซั่น
สามี สามีกับหลานมาเยี่ยมแล้วไงใจชื่นแล้ว โอ้โหดูดูป้าแก้วป้าแก้วไม่ให้พ่อโอเล่ไปค่ะ <laughs> ป้าแก้วขังไว้ ไม่ให้พ่อโอเล่กลับแล้ว บอกว่าเธอเธออยู่ดูฉันคลอดก่อน อยู่ดูฉันคลอดก่อน
เวลาเขาคนจะจีนะ โอ้อันนี้ อันนี้กินยังวะ
กินน้ำ
ไปไปเลยเฮ้า
ไปใจชื่นแล้วละไป กลับบ้านกันป่านนี้
ไปก่อนเด้อ
ป่านนี้แม่วาดร้องหาแล้วไป
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ไปแล้วนะป้าแก้วเอ้ยคลอดง่ายๆเด้อ อาลากระเพาะสิกลับเฮือนก่อน คลอดง่ายๆเด้อป้าเด้อ ไปแล้วค่ะ ป้าแก้วกับไอพี่งามกับพ่อโอเล่กลับบ้านแล้ว ดูแม่แก้วมองค่ะ เฮ้ยเขากลับบ้านกันแล้วว่า นั่นค่ะ เขากลับบ้านกันแล้วนะคะ ดูป้าแก้วเอ้ย ป้าแก้วมองค่ะชะเง้อมองตามอุ้ยน้ำตาไหลเลย ป้าแก้วมองตาม ดูค่ะปฏิกิริยาป้าแก้วจะเป็นยังไง พ่อโอเล่ไปแล้ว พ่อโอเล่ไปแล้วป้าแก้ว โอเคใช่ไหมแค่นี้ก็ มีแห้งแล้วเนาะ ซ้ำนี้ก็มีแห้งแล้วไปแล้วค่ะนู่นพ่อโอเล่กับน้องงามโชคกลับบ้านแล้วนะคะไปหาแม่วาสนาแล้วจ้า ก็มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรากันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะในช่องงามโชค Family กันนะคะ สวัสดีค่ะ